สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับ กับวันจันทร์ที่ สิบเก้า กันยายน สองพันยี่สิบสอง เริ่มต้นสัปดาห์มาก็แดงเดือดเลยนั้นเพื่อน ก็ต้องขอเรียนตรงๆนะครับ วิดีโอนี้จะเป็นในลักษณะของการปรับทุกข์เป็นการให้กำลังใจกันมากกว่านะครับ ขอบคุณเพื่อนสมาชิกที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนั้นเพื่อนเราอยู่บนเรือลำเดียวกันนะครับ ใครที่รู้สึก เศร้าๆเซ็งๆกับสภาพตลาด ก็ไม่ต้องไปเครียดมากนั้นเพื่อน อย่าลืมว่าเราเป็นกันทุกคนนะ ไม่ใช่ไม่ใช่คุณคนเดียว แม้กระทั่งผมเนี่ยนะฮะ การทำช่อง YouTube ในวันที่ข่าวมันเขียวขจีเนี่ย หรือตลาดมันเขียวขจีเนี่ยมันสนุกนะฮะ แต่การทำข่าวในช่วงที่ตลาดแดงๆเนี่ย ก็ ถ้าเปรียบเทียบเหมือนกับเพื่อนๆนึกภาพนักข่าวช่องทีวีทั่วไปเขาอ่านข่าวอาชญากรรมเนี่ยนะฮะ นายกยิงนายขอ คนอ่านอาจจะไม่รู้สึกอะไรเท่าไหร่นะ เพราะว่าไม่ได้ยิงเราหรือยิงคนที่เรารู้จัก แต่ตลาดคริปโตเนี่ยนะฮะ ในขณะที่ผมเปิดกล้องมาคุยกับเพื่อนๆเนี่ย มันรู้สึกเหมือนกับเราเพิ่งโดนยิงแล้วเรารายงานข่าวอยู่อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ปรับทุกข์กันเพื่อนๆ Market Cap ของตลาดคริปโตนะครับ วันนี้ก็ร่วงลงมาอยู่ที่ เก้าแสนล้านดอลลาร์สหรัฐ จากเมื่อ สองสาม วันที่แล้วมันอยู่ที่ หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ วันนี้ลงมา เจ็ดจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ Watcher dot guru เขาบอกว่ามูลค่าของตลาดคริปโต ลดลงไป หกหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อนๆ แน่นอนนะครับ สิ่งที่ทั้งตลาดหุ้นและตลาดคริปโตกลัวก็คือความไม่แน่นอน และสัปดาห์นี้มันก็มีความไม่แน่นอนของ เอ่อหรือความกังวลของนักลงทุนต่อธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาว่าจะเอายังไงนะฮะ เพื่อนสมาชิกในช่องเรานะครับ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ มองว่าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มองว่าจะปรับขึ้นที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน แปดเปอร์เซ็นต์ มองว่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ส่วนตัวผมมองว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้เพื่อนๆ แต่ ศูนย์จุดห้า เนี่ย ผมผมคิดว่ายากนะครับ เพราะว่า ตัวเลข ซี พี ไอ ตัวเลข Core ซี พี ไอ ของสิงหาคมมันสาหัสสากรรจ์เหลือเกินนะครับ ถ้าเฟดจะมาปรับแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็เหมือนกับเขาไม่ได้ตอบสนองต่อสถานการณ์อะไรเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นตัวเลข ศูนย์จุดเจ็ดห้า กับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็เป็นไปได้ ผมมองว่าน่าจะ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่ตลาดอาจจะหัวทิ่มเหมือนช่วงมิถุนายนก็ได้นั้นเพื่อน ก็ไม่ได้มาสร้างความกลัวนะครับ แต่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยเตรียมพร้อมแบบมี mindset ที่เตรียมพร้อมนิดนึงนะฮะ คนที่ถือเงินสดไว้บ้างก็อาจจะเป็นโอกาสทองในการ dollar cost average นั้นเพื่อน เพราะว่า คอนเซปต์ของการลงทุนมันก็มีง่ายๆแค่นี้นะครับ ซื้อตอนที่มันแดงเดือดตอนที่ทุกอย่างมันแบบ มันพังทลายมันหายนะนะครับ แล้วก็ไปขายตอนที่มันเริ่มมีข่าวดีตอนที่คน เอ่อ เริ่มกำลังฮึกเหิมนะครับ ก็ Dollar Cost Average เบาๆกันเพื่อนๆ อย่าทุ่มหมดตัวนะครับ Cardano ก็จะมาอัปเกรดวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะฮะ ซึ่งเป็นอะไรที่พอร์ตระยะกลางของผมเนี่ย หรือระยะสั้นเนี่ย ก็มีลุ้นนะครับ ล่าสุดป๋าชาวฮอสกินสัน แกก็ออกมาไลฟ์สดนะครับ หลังจากที่แกไม่ได้ออกมาตั้งแต่วันที่ควีนอลิซาเบธ สวรรคตนะครับ ก็เห็นได้ชัดนะฮะ ผมเข้าไปดูวิดีโอแก สอง วิดีโอทั้ง เซอร์ไพรส์ เอ เอ็ม เอ ที่ว่าเข้ามาถามอะไรแกก็ได้นะครับ แล้วก็ Vasil in the Air เนี่ย เห็นได้ชัดเลยว่าป๋าชาวฮอสกินสันพยายามปลุกความฮึกเหิมให้กับชุมชนนะฮะ แกพูดแน่นอนเหมือนเดิมนะฮะ ในเรื่องของสรรพคุณของการ หลังจากที่ Hard Fork เสร็จเนี่ย มันจะช่วยให้ Developer ทำ Decentralized Application ได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้น จะช่วยพวก DeFi DeFi Application นะครับ พวก Decentralized Exchange ของ Cardano อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็และแกก็ขิง Ethereum นั้นเพื่อน ส่วนตัวเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะช่วยขนาดไหนนะฮะ จะดีขึ้นเร็วขึ้นถูกลงหรือเปล่า ก็ต้องดูกันต่อไปนะฮะ บนโลกโซเชียลหลายคนก็มองว่าเดี๋ยวก็เหมือน Ethereum นะฮะ หลังจากที่ merge เสร็จราคาก็ร่วงนั้นเพื่อน ก็ตรงนี้ อยากให้อยากให้นักลงทุนมองระยะไกลนะฮะ ระยะสั้นน่ะแน่นอนมัน buy the rumor sell the news นะครับ แต่ระยะยาวเนี่ยผมมองว่าตอนนี้ Ethereum เป็น proof of stake แล้วนะครับ ในเรื่องของ burn mechanism การเผาของเขาเนี่ย มันจะทำให้ tokenomics มันดีขึ้นนะครับ แล้วก็ ในเรื่องของการลดพลังงานตรงนี้ผมว่ามันเป็นการ เป็นเป็นการ ที่ทั่วโลกตอนนี้ยอมรับและ Ethereum เนี่ยเป็นอะไรที่ ทุกโปรเจกต์อะเพื่อนๆ ทุก DeFi โปรเจกต์เอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยระบบนิเวศเขากว้างใหญ่ไพศาลเหลือเกินนะฮะ เพราะนั้นระยะยาวพอร์ต Ethereum ผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ ส่วน Cardano เนี่ย ผมให้เวลาเขา สองสาม ปีนะฮะ สองสาม ปีส่วนตัวความเห็นส่วนตัวล้วนๆนะฮะผมว่า ห้า ดอลลาร์ไม่น่ายากนะครับ เพื่อนๆคิดว่า ห้า ดอลลาร์ยากหรือเปล่าอีก สองสาม ปี คอมเมนต์เข้ามา ระบบนิเวศของ Cardano ก็เช่นกันนั้นเพื่อน ถ้าเข้าไปดูใน cardano coop dot io นะครับ ทั้ง DEX ทั้ง Wallet ทั้ง DeFi ทั้ง Marketplace เนี่ย ในขณะที่เรากำลังเซ็งๆ เศร้าๆ อยู่เนี่ย มันมีการขับเคลื่อนตลอด มันมีการสร้าง มันมีการทำนู่นทำนี่ตลอดนะฮะ ก็ ให้เวลากับมันหน่อยนะฮะอย่าไปอย่าไปมองสั้นเกินไป เพื่อนสมาชิกถามเข้ามาบอกว่า คุณบอลผมขอถามหน่อย ผมมี เอ ดี เอ เก็บไว้ใน Hardware Wallet วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน เขาจะ Hard Fork กันเนี่ย ผมต้องทำอะไรบ้างนะครับ ก็ตรงนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เป็นหน้าที่ของพวก Stake Pool Operator ที่เขาต้องอัปเดต node นะครับ พวกเราก็อดทนรวยอยู่เฉยๆนะครับ หลายอย่างบนตลาดเนี่ยมันผมมองว่ามันวิ่งเร็วนั้นเพื่อน ข่าวดีมาทีก็เร็วเหลือเกินนะครับ ข่าวร้ายมาทีมันก็ บีบหัวใจสาย วี ไอ เร็วเหลือเกินนะฮะ โลกโซเชียลสมัยนี้ก็เร็วเกินไปนะฮะมันเลยทำให้ตลาดมัน เวียงเวียงตามอารมณ์ความรู้สึกความเป็นไบโพล่าของ ตลาดแล้วก็คนยุคใหม่นั้นเพื่อน ยังไงก็ใจเย็นๆแล้วก็ปล่อยวางกันนิดนึงนะครับ เเชื่อว่าต้องมีวันของเรานะฮะผมยังนั่งคิดนั่งฝันตลอดว่าในอนาคตเนี่ย มันต้องมีวันที่ Bitcoin ไปแตะ หนึ่งแสนดอลลาร์สหรัฐนะที่ สาม ล้านบาทไทย และเชื่อว่า วันนั้นเนี่ยมันต้องมีการฉลองกันทั่วโลกนะฮะ ต้องมีการหลายประเทศผมว่าต้องมีปิดถนนนะฮะประเทศไทยเนี่ยผมว่าสายเลือดบล็อกเชนต้องมีจุดพลุจุดโอ่งมีฉลองกันแน่นอนนั้นเพื่อน เชื่อว่าต้องได้เห็นวันนั้นกันนะครับยังไงอดทนเพื่ออนาคตนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาให้กำลังใจกันแล้วก็ขอบคุณ ทุกคนที่เข้ามาติดตามขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้เช่นเคยนั้นเพื่อนการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม